สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสาวๆ พี่ลดานะคะ จากเพจพี่ลดาผู้หญิงครบรสค่ะ ค่ะ ถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ลดาได้ทำคอนเทนต์ดีๆ มาให้กับสาวๆกันอีกนะคะ ขอกำลังใจกันนิดนะคะ ค่ะก็ตามหัวข้อนะคะ วันนี้ก็คือถ้า อยากเดินสายฝอ เราต้องรู้อะไรบ้าง นะคะ ก็ เอาข้อเดียวก็พอสำหรับ เพื่อที่สาวๆจะได้ค่อยๆฝึก ค่อยๆ เอาไปปฏิบัติเนาะ ลองค่อยๆเอาออกมาใช้ดูแล้วฝึกฝนดูนะคะ โอเคค่ะ ก็ ภาษาค่ะ เป็นเรื่องที่จำเป็นมาก ถ้าสาวๆคิดจะเดินสายฝอนะคะ เพราะว่าการที่เราจะ คบกับใครสักคนถ้าเราคุยกันไม่ได้สื่อสารกันไม่รู้เรื่อง มันก็จะทำให้การไปต่อการ เขาเรียกอะไรอะความเข้าใจ มันยากนั่นเองนะคะ ค่ะแล้วพี่ลดาก็ไม่อยากให้สาวๆพลาดโอกาสที่ จะเจอคนที่ใช่ เจอรักที่ดี นะในชีวิตของเราไปนะคะ เพราะว่าโอกาสดีๆไม่ได้มีเข้ามาให้เราบ่อยๆนักใช่ไหมคะ ค่ะ ถ้าเราเป็นภาษาไม่ว่าเราจะไปเจอฝอที่ไหน อาจจะเป็น bus station หรือห้างสรรพสินค้าหรือตามถนนตามผับตามบาร์ตามสนามบิน อะไรก็แล้วแต่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ เราสามารถสื่อสารได้ มันก็ทำให้เรามีโอกาสที่จะได้แฟน มากขึ้นเท่านั้นนะคะ และพี่ลดาก็มีตัวอย่างเล็กๆน้อยๆของ พี่ลดาในจากประสบการณ์จริงนะคะ ที่ว่า พี่ลดาไม่อยากให้สาวๆ ต้องพลาดโอกาสเหมือนดีๆในชีวิตไปเหมือนพี่ลดานะคะ ก็ตอนนั้นเนาะพี่ลดาก็ไม่คิดว่าพี่ลดาเนี่ย จะ มีแฟนฝอจะเดินสายฝอ เพราะว่าตอนนั้นพี่ลดาก็มีแฟนคนจีนเนาะ คนจีน เพราะฉะนั้นพี่ลดาพูดภาษาจีนได้นะคะ ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะ ต้องพูดภาษาอังกฤษเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ได้ฝึก ก็เลยไม่แสวงหา ก็อาจจะเป็นเพราะว่า จักรวาลยังไม่เหวี่ยง คนคนนั้นมาเพื่อที่จะ มาเป็นประสบการณ์ให้เราได้ฝึกฝนได้เรียนรู้นะคะ และพี่ลดากำลังจะเดินทางไป กัมพูชา นะคะ เพื่อที่จะ ไปเที่ยวอะไรอ่ะ สยามเลียบ <laughs> หรือที่เราเรียกว่า อะไรแล้วอ่ะพี่ลดาจำไม่ได้ ถ้าใครจำได้ช่วย สยามเลียบเรียกว่าอะไรช่วยคอมเมนต์บอกพี่ลดานิดนึงนะคะ พี่ลดาจะขอบพระคุณมากเลยค่ะ ก็นะคะเล่าต่อเนาะก็ พอพี่ลดาก็แพ็คกระเป๋าเดินทางไปจากบินจากเชียงราย เราต้องต่อเครื่องที่สนามบินกรุงเทพถูกต้องไหมคะ ที่กรุงเทพแอร์พอร์ตพี่ลดาไปถึงก็มีเราอยู่ถึงกรุงเทพแล้วเนาะเราก็จะต่อไป อะไรแล้วอ่ะ กัมพูชา ก็ระหว่างนั่งรอก็มีฝรั่งคนหนึ่งหน้าตาดีอะเนาะก็แบบ ก็มองเขาก็ส่งสายตาพยายามมอง พี่ลดา แต่ด้วยความที่พี่ลดาไม่คิดว่าตัวเองเนี่ย จะ อยากมีแฟนฝรั่งก็ไม่ได้คิดใช่ไหมคะก็ไม่ได้สนใจแต่ก็รู้ว่ามีคนแอบมองเราอยู่ นั่นเองค่ะ เสน่ห์แรงไม่เบานะคะเนี่ย <laughs> ค่ะ แล้ว พอถึงเราต้อง on board ใช่ไหมคะต้องขึ้นเครื่องละเราก็จะมีรถบัสมารับเราจากห้อง จาก gate ไปขึ้นเครื่องนั่นเองค่ะ แล้วเขาก็ยังคงมองพี่ลดาอยู่ จนกระทั่ง เรา อยู่บนเครื่องบินใช่ไหมคะเครื่องบินขึ้นเรียบร้อยแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วสัญญาณรัดเข็มขัดตึ้ง บอกว่าแสดงให้เรารู้ว่าไม่ต้องรัดเข็มขัดก็ได้นะไปห้องน้ำได้ไปอะไรได้แล้วนะ ค่ะฝรั่งคนนั้นก็เดินมาหาพี่ลดาปุ๊บเลยค่ะเขาก็ ก็ต้องบอกนิดนึงว่าถึงตอนนั้นตามที่เราเรียนที่โรงเรียนตามที่เราเรียนตาม สมัยก่อนใช่ไหมคะในโรงเรียนอะ เราก็พอจะรู้ว่าคำนี้มันแปลว่าอะไรแล้วก็ มันหมายความว่าอะไรเรารู้แต่เราสื่อสารไม่เป็นเราพูดไม่เป็นเพราะเราไม่เคยฝึกนั่นเองค่ะ ค่ะเขาก็ขอนั่งกับพี่ลดา นะคะเขาพยายามที่จะคุยกับพี่ลดาถามข้อมูลส่วนตัวเหมือนกับว่า ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ เราพูดไม่เป็นเราก็จะเขียนตอบให้เขาอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้ว พื้นแบบนี้โอเคง่ายสบาย พี่ลดาทำได้ ค่ะแต่ไม่แค่นั้นนะคะสาวๆขาเพราะว่าเขายังคงอยาก สานครับเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ คงยังอยากจะสานสัมพันธ์กับพี่ลดาต่อไปนั่นเองค่ะเขา พอไปถึงเขาก็ช่วยพี่ลดาทำวีซ่าเพื่อที่ เขาเรียกวีซ่า arrival นะเพื่อที่จะเข้าไปนั่นเองค่ะ แล้ว พอเราเข้าไป พอเราเข้าได้เขาบอกว่าโอเคนะวันนี้เขาขอพักคืนนึงเพราะเขา ยังไม่ได้นอนเพราะว่าเพิ่งบินจากวอชิงตันมาที่นี่แล้วก็ฝอคนนี้ทำงานเป็น ทนายประจำสถานทูตสหรัฐอเมริกาที่ อยู่ที่กรุง พนมเปญนะคะ
ลง
ค่ะตอนนั้นพี่ลดาน่าจะอายุประมาณ35ปี นะคะ ก็ พี่ลดาก็เขาบอกว่าพรุ่งนี้ให้พี่ลดาโทรให้เขาเพราะพี่ลดาไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเบอร์ใน กัมพูชาใช่ไหมคะ เขาพี่ลดาก็โอเคทุกอย่างคือโอเคโอเค แต่ด้วยความที่ เราพูดภาษาไม่เป็นเราก็ไม่สานต่อใช่ไหมคะพี่ลดาก็ไม่โทร ก็ จนกระทั่งพี่ลดากลับมาประเทศไทย กลับมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็มีโทรศัพท์จากต่างประเทศ <gasps> โอ้ยก็ตื่นเต้นใช่ไหมคะว่าโอ้ยใครโทรมาสุดท้ายแล้วพี่ลดาก็รับฟอถามบอกว่า Are you forget me? รู้ไหมคะพี่ลดาตอบว่ายังไง พี่ลดาตอบว่า yes แต่ความจริงแล้วพี่ลดาไม่ ในสมองพี่ลดาไม่ได้คิดว่าพี่ลดาความหมายมันจะ ไม่ถูกคือพี่ลดาเข้าใจว่าจะคุณจำฉันได้ไหม แล้วพี่ลดาก็ตอบทันทีว่า yes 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 แต่ที่จริงเขาถามพี่ลดาว่าพี่ลดาลืมเขาแล้วเหรอ พี่ลดาก็งงว่าทำไมเขาถามคำถามซ้ำๆกับพี่ลดาแบบนี้เป็น10 ครั้งอะ แล้วพี่ลดาก็ยังคง say yes ทุกคำทุกครั้งที่เขาถามจนเขายอมแพ้เขาบอกโอเค ก็ bye bye ใช่ไหมคะก็ ปิดโทรศัพท์เลย แล้วพี่ลดาก็ไปถามพี่สาวพี่ลดาเนาะพี่สาวพี่ลดาต้องบอกก่อนว่านางเป็นคนพูดภาษาอังกฤษเก่งมากคล่องมาก นะคะก็ ไปถามเฮ้ย เฮ้ย ทำไมเขา ปิดโทรศัพท์อ่ะ ก็เขาถามว่า Are you forget me ฉันก็ตอบว่า yes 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 ทำไมมันถึงยังไม่พอใจอ่ะ <laughs> รู้ไหมคะพี่สาวพี่ลดาหัวเราะกากเลยค่ะ ว่า โอ้ ทำไม <laughs> พลาดแล้วลดาพลาดแล้วค่ะก็คือพลาดอย่างแรงนี่คือการที่เราเสียโอกาสเพราะไม่รู้ภาษานั่นเองค่ะ ค่ะ ถ้าสาวๆอยากมีแฟนฝออยากเดินสายฝอ สำคัญมากนะคะที่ต้องเรียนรู้ภาษา ตอนนี้เป็นเรื่องที่ง่ายสมัยพี่ลดาไม่มี YouTube ไม่มีอินเทอร์เน็ตเนาะ ก็ยังไม่สามารถเรียนเองได้ ใช่ไหมคะตอนนี้ สาวๆที่ยังไม่พร้อมที่จะเสียตังค์ไม่มีกำลัง ที่จะ จ่ายตรงนั้นก็ มีใน YouTube เยอะแยะนะคะที่จะเรียนเบสิกพื้นฐาน ในการพูดในการคุยการสื่อสารเอาตามที่สาวๆสะดวกเลยนะคะแต่ ขอร้องนะคะว่าต้องรู้ภาษาค่ะก่อนที่คิดจะมีแฟนฝอ เพราะถ้าไม่อยากพลาดโอกาสดีๆในชีวิตเหมือนพี่ลดานะคะจงใฝ่รู้ จง ยังไงอะ พยายามที่จะเรียนรู้ให้โอกาสตัวเอง อย่าหยุดที่จะเรียนรู้นะคะเพื่อโอกาสดีๆในชีวิตของสาวๆเองนะคะ ค่ะ แล้ว ถ้าสาวๆอยากให้พี่ลดาทำคอนเทนต์เรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์มาใต้มาบอกพี่ลดาได้เลยนะคะพี่ลดายินดีมากค่ะที่จะมาทำคอนเทนต์ดีๆให้กับสาวๆอีกจากประสบการณ์ตรงของพี่ลดาเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ